สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่นะ วันที่เจ็ดกุมภานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อยากจะมา อันนี้ไม่ได้ความรู้อะไรเยอะแยะนะครับ ก็อาจจะเป็นความรู้นิดๆก็ได้ คือ นะครับ ผมจะขายอยู่เรื่อยเลยขายอยู่เรื่อยแล้วก็ให้ พ่อค้าในตลาดนัดอะไรมา รับไปเรื่อยนะครับสำหรับไก่ที่ผมโละนะครับ นะ ผมไม่อยากจะบอกว่า ผมไม่อยากจะบอกว่า แบ่งหรืออะไรนะครับผมอยากให้ นะครับผมอยู่หนองจอกนะครับผมอยากให้พ่อค้า พ่อค้าแม่ค้านะครับที่รับซื้อนะครับรับซื้อไก่ นะครับเอาไปขายตลาดนัดนะครับมารับที่ฟาร์มผมหน่อยนะครับผมอยากได้แบบ แบบมาเอาแล้วก็ชั่งกิโลไปเลยทีเดียวนะครับนะ นะที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือมาเอาแล้วมันมาแบบ มาแบบว่า มาคัดไซส์บ้างมา อะไรบ้างอย่างนี้นะครับผมผมอยากแบบโละทีเดียวเลยนะครับ มันก็จะเป็นประเภทที่คัดไม่ผ่านนะเป็นประเภทที่ พิกงพิการบ้างแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกช่องอกเบี้ยว นะตีนเป็นนอ หรือก้อยหลุดหรืออะไรเงี้ยนะครับไก่ที่มันมีตำหนิแล้วก็ไก่ที่มัน คัดไม่ผ่านเตะเช็คดูแล้วไม่ได้เรื่องนะฮะ นะ ผมโละไปตลาดนัดนะครับอยากโละแบบเจ้าเดียวมาเอาชั่งกิโลไปเลยนะครับที่ พญาอินทรีหนองจอกนะครับอยู่แถวแถวสำนักงานเขตหนองจอกนะครับ หรือทุกคนที่อยากจะมาก็พิมพ์คำว่าซุ้มพญาอินทรีหนองจอก นะจะเจอใน Google Map เลยนะครับหรือโทรหาเบอร์ผมก็ได้ครับ นะศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดหกสาม ศูนย์หกหกศูนย์นะครับโละครับโละนะครับและ สำหรับ เอฟ ซี ที่แบบพี่เสีย อ่ะ ถ้าโละเนี่ยผมมีทั้งตัวผู้ตัวเมียแหละนะครับ มีหมดเลยโละก็คือโละมีทุกอย่างเนี่ยครับ เอาเสียได้ผมอยากได้ตัวเมียอย่างนั้นอย่างนี้ ผมอยากได้ตัวผู้ตัวละห้าร้อยตัวละพัน เอาเป็นว่านะครับเอาเป็นว่า เอาตัวดีๆดีกว่าเอาตัวที่มันแบบว่า เอาตัวดีๆไปดีกว่าครับถ้ามันเยอะแล้วเป็นขยะ ถ้ามันเยอะแล้วมันไม่ดีเป็นขยะถามว่ามันดีไหมพวกที่ผมโละไปก็อาจจะดีแต่มันก็จะต้องแบบลุ้นอยู่ดีนะครับขนาดผมยังทิ้งไปตลาดนัดเลยครับ นะฮะผมไม่อยากให้ เอฟ ซี เอาไป ในแบบนี้นะครับเพราะว่า ผมก็ขายอยู่ตอนนี้ตัวละห้าร้อยตัวละพันแต่ส่วนมากมันจะเป็นตัวดีของผมนะไม่ใช่ว่าชุดโละนะนะครับผม นะ มันมีชุดโละเนี่ยผมก็ให้ เอฟ ซี มาเอาฟรีๆเลยก็มีนะครับมาเอาไปเลยเอาไปไปเอาไปฟรีเลยใครมาฟาร์มเอาไปเลยอะไรเงี้ย แต่ผลตอบรับมันเนี่ยมัน มันก็ไม่ค่อยปลื้ม เนาะนะครับ นะมีพี่ท่านหนึ่งเอาไปนะครับ พอเอาไปแล้วก็ แล้วก็ทักหาผมเสี่ยโอ้นี่ผมเอามากับเสี่ยวันนั้นให้ผมมาเป็นการขอบพระคุณเสี่ยอย่างมากเลยผมเพาะมาประมาณหนึ่งปีแล้วผมได้ตัวผู้ได้ตัวเมียนะผมเอาไปเตะนะเสี่ยมันก็ ก็ตัวเก่งก็มีนะแต่มันก็ไม่ได้เก่งมากนะครับมันก็ มันก็มีวิ่งวิ่งล่อๆก็มีนะผมก็งงๆอยู่บอกเออมันก่อยล่อๆหน่อย มันก็ตัวดีก็มีนะแล้วผสมยังไงก็ผสมไก่ผมหมดเลยอ๋อตัวผู้ของผมตัวเมียของผม เอฟ ซี เอาไปคือเป็นลูกผมร้อยเลยนะครับผมก็คือผมให้ไปฟรี แล้วก็ ไปผสมแล้วก็ออกมามันก็แบบหนึ่งมันเหมือนเหมือนเลือดชิดด้วยสองมันก็ มันไม่สุดมันไม่สุดแล้วเนาะมันไม่สุดนะครับอย่างน้อยๆมันถึงสนามเงินหมื่นนะครับผม นะ ให้มันถึงสนามก็ได้นะครับเงินพันเงินหมื่นขึ้นเนี่ยประมาณนี้มันถึงจะดูคุ้มค่าหน่อยนะครับแต่ถ้า เอาไปแล้วกว่าเลี้ยงกว่าจะเป็นปีนะครับกว่าจะได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเอาไก่ฟรีไปเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยอย่าคิดว่าจะไม่เสียเงินนะ คุณต้องไปเลี้ยงมันอีกประมาณปีหนึ่ง กี่ตัวล่ะหนึ่งผู้หนึ่งเมียหมดข้าวไปกี่กระสอบล่ะปีหนึ่ง ไหนจะลูกมันอีก นะ ลูกมันกี่ชุดอ่ะปีหนึ่ง เออชุดแรกก็คงตีได้แล้ว ชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดห้าเหรอทิ้งเหรอไม่ผมว่าเอาหมดนั่นแหละ เปลืองข้าวหมดกว่าได้ไปฟรีอีกนะ นะครับ แล้วโตมาเป็นไง โตมามันก็นะไก่ฟาร์มมานะ อะไรเงี้ย มันก็ยังส่อแววว่าเป็นสายพญาอินทรีหนองจอกอยู่ดีส่อแววว่าเป็นไก่ผมอยู่ดี นี่ครับ ผมก็เลยว่า เอาอย่างนี้ ตลาดนัดมาเอาดีกว่า ไม่ต้องเอาไปเพาะแบบนี้หรอกนะครับมันทำให้ชื่อเสียงเราเนี่ยมันส่อไปในทางที่มันทิศทางที่มันไม่ดี ส่อไปในทิศทางที่แบบ แน่นอนเราขายไม่แพงบางทีเราขายถูกตัวละห้าร้อยตัวละพันพอเอาไปปุ๊บ แม่ไก่ สายเลือดเงินล้านมันตีอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ว่าเขาซื้อผมไปพันหนึ่งนะ นะครับ ส่วนพี่ท่านใดที่ซื้อไปตัวละห้าพันตัวละหมื่นอ่าก็ยังพอแบบส่งข่าวกันมันแบบ โอ้เสี่ยผมได้ตีอย่างนั้นอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมยังพอได้คุยกันลื่นหูหน่อย นะครับ นะพอมันถูกไปเลยเนี่ยมันก็ ถามว่ามันแล้วเสี่ยไม่ขายถูกๆแล้วตัวดีๆอ่ะ อ้าวแล้วผมจะเอาตัวไหนมาขายตัวแพงๆล่ะทีนี้ ถ้าขายถูกอย่างเดียวมันก็อยู่ไม่ได้สิครับ นะ หรือว่าไก่ร้อยตัวเนี่ย นะทิ้งไปเลยละครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ต้องมาคัดอีกห้าสิบตัวที่เหลือเนี่ย ต้องคัดทิ้งไปอีกมันจะได้แค่สิบกว่าตัวเองนะครับไก่อะ ที่มันดีๆใช้ได้นะครับ ให้ผมขายตัวละพันมันก็ได้ได้หมื่นหนึ่งอ่ะ จากไก่ร้อยตัวนะไม่ใช่ว่าจากไก่สิบตัวเห็นไหม ไก่ร้อยตัวผมคัดได้สิบตัวผมก็ขายไปตัวละพันผมก็ได้หมื่นหนึ่ง ไก่ร้อยตัวกินข้าวหมดมากกว่าหมื่นหนึ่งอีกนะครับ นึกออกไหมครับทิ้งลงในเรือนั้นทิ้ง อ๋อแสดงว่าเสียเพราะไก่ออกมามันร้อยตัวเนี่ยมันตีดีแค่สิบตัว นอกนั้นมันไม่ได้เรื่อง นะครับของผมเป็นอย่างนั้นแหละนะครับผมไม่ของของของคนอื่นพี่ท่านอื่นเป็นยังไงไม่รู้ นะฮะ นะแล้วผมขายทุกวันนี้ผมไม่ได้ขายว่าเอ้ยอันนี้พ่อนี้อันนี้แม่นี้ มาผ่านต้องดีแน่นอน นะ ตัวนี้ห้าพันตัวนี้หมื่นหนึ่งไม่ครับผมเตะก่อน นะฮะ เตะก่อนกิบเรียงกันถ้าตัวผู้ตัวนี้ไม่ดีกิบเรียงกันผมคัดออกหมดเลยนะครับไม่ดีก็คือไม่ดีทั้งชุดอะ ตัวเมียชุดนี้ก็ไม่ใช้ไม่ได้ละ นะครับ ผมคัดอย่างนั้นนะครับ ก็เลยแบบว่าอยากให้ อ่า เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆนะครับแถวหนองจอกมินบุรีลาดกระบังเนี่ยนะครับ หรือรู้จักพ่อค้าแม่ค้าที่รับซื้อไก่ไปลงตลาดนัด ผมจะมีให้ประจำแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไก่นวมชุดไก่ โละนี่แหละชุดไอ้พวกไม่ไข่ไอ้พวกกินไข่ขายแม่งหมดเลย นะครับ ไม่เอาไว้หรอก เอาเอาไว้ขายดีกว่าเสียขายให้ใครล่ะครับเอาไปเขากินไข่ นะครับมันเสียความรู้สึกกันเปล่าๆเอาไปไม่ไข่อีก นะครับเอาไปไม่เก่งอีก ให้ฟรีไปยังไม่ปลื้มเลยนะฮะ นะให้ฟรีไปก็ว่าไก่ผมอยู่ดีนะฮะ พญาอินทรีหนองจอกโอ้โหนี่พ่อพันตัวเป็นล้านแม่พันตัวหลายแสน นะ เนี่ยไก่เนี่ย สายเลือดประมาณนี้เองเหรอนี่ฮะ ผมก็ว่าแล้วทำไมเขาไม่ค่อยขายไก่กันบางที นะไก่ทำไมซุ้มใหญ่ๆเขา ทำไมซุ้มใหญ่ๆเขาขายไก่เขาไม่ได้ขายแบบผมขาย นะครับ นะบางที คือบางทีเราก็มองว่าเอ๊ะ ตัวนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้มันยัง พอให้ เอฟ ซี ไปนั่นได้ไปนี่ได้นะครับ ที่ไหนได้พี่ซุ้มใหญ่ๆเขาก็คัดทิ้งเหมือนกันนะฮะ เขาก็คัดแต่พอตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นไอ้ตัวนี้หมื่นหนึ่งอ่ะเอาดีไปเลย แล้วคนเขาจะพูดถึงในเรื่องดีๆ นะ ประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับคนอื่นยังไงไม่รู้ผมประมาณนี้แหละครับ